สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
เปิดดวงเมืองโหรฟองสนาน อุบัติภัย เสียหายโศกเศร้าร้ายแรง โดยโหรฟองสนานจามรจันทร์ได้เผยแพร่ข้อมูลผ่านทาง Facebook เมื่อ 11 กรกฎาคม 2568 ระบุข้อความว่าแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 592 โดยโหรฟองสนานจามรจันทร์เตรียมรับมืออุบัติภัยเสียหายเศร้าโศกร้ายแรงรอบใหม่ ดังที่เคยทำนายไว้ล่วงหน้าแล้วว่าปี 2568 นี้ เมืองจะเจอกับอุบัติเหตุหรืออุบัติภัยครั้งใหญ่ ระดับเป็นข่าวไปทั่วโลกถึง 4 รอบ รอบแรกเกิดไปแล้วอย่างคลุมเครือแต่ลือลั่นโครมครามสนั่นเมืองและโลก น่าอับอายขายหน้าเมื่อแผ่นดินไหวที่รอยเลื่อนสกายเมียนมาเมื่อ 28 มีนาคม 2568 เวลา 13:20 น.แต่ตึกสตง.ไทยที่กำลังก่อสร้างที่กรุงเทพกลับถล่มเหมือนเปื่อยเป็นตมราบลงมาเป็นภูเขาเหล่ากา มีคนตายเฉียดร้อยยังไม่นับที่บาดเจ็บ หลังจากนั้นภัยพิบัตินั้นก็จางไปกับการเก็บกู้และการดำเนินคดียาวเหยียด ต่อไปนี้จะเป็นวาระ และรอบสองที่เคยบอกไว้ เป็นกรอบกว้างๆให้เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ระหว่างประมาณ 29 กรกฎาคม ถึง 23 สิงหาคม 2568 ก่อนหรือหลังประมาณ 7 วัน เพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นโหรแนวจิตนิยมไร้หลัก นึกอยากทำอะไรก็ทำก็ทำนาย ผู้เขียนจึงขออนุญาตอ้างปรากฏการณ์ทางโหรวงเล็บแม้จะเกรงใจท่านที่ไม่มีพื้นฐานอันเป็นที่มาของอุบัติภัยรอบใหม่ดังนี้ 1. ปรากฏการณ์ใหญ่รออยู่ ระหว่างกรกฎาคม 2565 ถึงกรกฎาคม 2572 เป็นระยะเวลา 7 ปี คือมฤตยูจรวงเล็บ0เจ้าของภัยอาเพศเดินในราศีพฤษภ กับพระอังคารดวงเดิมของดวงเมืองวงเล็บ3และยังเป็นดาวประจำชีพ ตนุลักษ์ของดวงเมืองด้วยดาวคู่นี้เมื่อพบกันคือสื่อล่อคู่อุบัติเหตุใหญ่ที่จะเกิดอย่างอาเพศหรือเป็นคู่ที่จะก่อให้เกิดความวิบัติฉับพลันทันด่วนบางคราวเหนือจินตนาการและนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงใหญ่เช่นตึกกำลังก่อสร้างกลายเป็นกองเศษหินเศษปูนทราย มฤตยูจรศูนย์เดินในราศีพฤษภอย่างทับพระเกศดวงเดิมคือวงเล็บ9ซึ่งดาวคู่นี้เป็นคู่คลุมเครือไม่ชัดเจนมึนๆงงๆเช่นแผ่นดินไหวที่มันดาเลย์แต่ตึกสตง.ที่กรุงเทพนั้นกลับถล่ม 2. เกณฑ์รอผสมโรงระหว่าง 29 กรกฎาคมถึง 23 สิงหาคม 2568 ในดวงชะตาเมืองเกิดการสมาสับหรือตรึงกันของดาวสองดวงคือพระเสาร์กับพระอังคาร วงเล็บพระเสาร์จร 7 เดินในราศีมีนทำมุมพิเศษถึงพระอังคารดวงเดิม คือ 3 ที่พฤษภและพระอังคารจร 3 เดินในราศีกันทำมุมพิเศษถึงพระเสาร์ดวงเดิม 7 ในราศีธนู อาการของดาวตรึงกันในทางโหรแล้ว เหตุการณ์แนวลบนั้นจะเกิดแน่นอนไม่ว่าจะเป็นคู่ใดไม่ต้องรอดาวอื่นมาจุดชนวนยกตัวอย่างคู่มิตรตรึงกันจึงออกอาการบวกพระเสาร์กับอังคารนี้ทางโหรคือเป็นคู่ศัตรูเบาออกแนวคู่อุบัติเหตุหรือเจ็บตายกระทันหันจึงมั่นใจได้ก่อนล่วงหน้าเลยว่า ระหว่าง 29 กรกฎาคมถึง 23 สิงหาคม 2568 วงเล็บก่อนหลัง 7 วัน อุบัติเหตุใหญ่วินาศสันตโรรอเกิดแน่นอนหนีไม่พ้น
คำทำนายจากหมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ ตุนเสบียงให้พร้อมสัญญาณลางร้ายเกิดขึ้นแล้ว หมอนิดหมอดูชื่อดังได้ทำนายระบุว่าปี 2568 เศรษฐกิจทั่วโลกอาการหนักขอให้ทุกคนเตรียมตัวป้องกันให้ดีเพราะปี 2568 เศรษฐกิจทั่วโลกซบเซาอย่างหนักโดยเฉพาะประเทศยุโรปและประเทศตะวันตกอาการหนัก ประเทศไทยก็น่าเป็นห่วง การส่งออกนั้นชะลอตัวลงอย่างมากเศรษฐกิจไทยโงหัวไม่ขึ้น คำทำนายดวงเมืองที่ผมเขียนไว้ว่าปี 2567 จะมีบริษัทและโรงงานหลายแห่งถ้าไม่ปิดกิจการลงก็จะมีการลดจำนวนพนักงานลงอย่างมาก ผลปรากฏว่ามีบริษัทโรงงานหลายแห่งปิดกิจการลงรวมทั้งมีการเลิกจ้างหลายแห่งตามข่าวที่ปรากฏตามสื่อต่างๆคนตกงานจำนวนมากบริษัทโรงงานต่างๆทนแบกรับภาระไม่ไหวจำเป็นที่ต้องลดจำนวนพนักงานลงหรือจำเป็นที่ต้องปิดกิจการลงหลายแห่งผมบอกว่าสถาบันการเงินจะยึดบ้านยึดคอนโดและยึดรถจำนวนมากมันก็เกิดขึ้นแล้วยิ่งรัฐบาลมีนโยบายขึ้นค่าแรงเป็นวันละ400 บาท โดยไม่แยกแยะว่าขึ้นค่าแรงให้เฉพาะแรงงานคนไทยถ้ารัฐบาลห่วยๆเหมารวมไปถึงค่าแรงต่างด้าวด้วยยิ่งทำให้โรงงานหลายแห่งนั้นต้องรับภาระหนักขึ้นไปอีกรัฐบาลชุดนี้มาทีไรก็ต้องหาเสียงขึ้นค่าแรงทุกครั้งและเที่ยวนี้ก็หาเสียงด้วยการแจกเงินหมื่นประเทศต้องแบกหนี้บานตะเกียงตามตลาดต่างๆน่ะพ่อค้าแม่ค้าก็โอดอวยเพราะผู้คนหลงเหลงขายของไม่ดีแม้แต่ห้างสรรพสินค้าหลายแห่งก็เงียบเหงา ผมเขียนไว้ว่าปี 2567 ระวังในเรื่องของไฟไหม้ ปรากฏว่าไฟไหม้โรงงานหลายแห่ง รวมทั้งโกดังที่เก็บสารเคมีอันตรายก็ไหม้ไป3โกดัง เป็นไฟไหม้ที่น่าสงสัยมาก ไฟไหม้บ้านเรือนหลายแห่ง ที่น่าสลดใจคือ ไฟไหม้รถบัส เด็กนักเรียนที่ไปทัศนศึกษาเสียชีวิตไปหลายสิบคน ภัยธรรมชาติเรื่องของน้ำท่วมก็เจอหนัก ทั้งภาคเหนือและภาคอีสาน ตอนนี้นะภาคใต้ก็เจอน้ำท่วมอย่างหนัก เรื่องของแผ่นดินไหวก็เกิดขึ้นแล้ว แต่ไม่น่าเชื่อว่าจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดอุบลราชธานีวงเล็บถ้าจำไม่ผิด เกิดแผ่นดินไหวแต่ไหวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โชคดีที่ไม่เกิดความเสียหายอะไร ผ่าดวงเมืองปี 2568 เผยชื่อคนเป็นนายกคนต่อจากอุ๊งอิ๊ง โหรราชรามัน โหรชื่อดังให้สัมภาษณ์กับรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆ ทางช่อง YouTube แนวหน้าออนไลน์ ในประเด็นดวงชะตาประเทศไทยปี 2568 ว่า ในเรื่องของการเมืองในช่วงแรกเดือนมกราคมถึงมีนาคม เป็นช่วงคุกรุ่น อาจจะมีคนถูกใจไม่ถูกใจ หรือมีการชุมนุมก็ว่ากันไป แต่เมื่อเข้าสู่เดือนเมษายน โดยเฉพาะตั้งแต่ 14 เมษายน 68 ดาวอาทิตย์ไปกุมที่ราศีเมษ และดาวพุธกับดาวเสาร์ ซึ่งเรียกว่าโยกถึง ก็เริ่มมีปรากฏการณ์อะไรที่เคยตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ ก็เริ่มจะไม่เป็นไปตามนั้น กล่าวถึงความสัมพันธ์จะเป็นแบบรบไปเจรจาไป ต่างฝ่ายต่างถืออาวุธหันเข้าหากัน แต่ก็ยังพยายามตกลงผลประโยชน์กันไปด้วย ซึ่งในวันนั้นจะเห็นภาพของผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่ไม่ลงตัว ข้อตกลงเริ่มไม่เป็นไปอย่างที่คิด เพราะมีตัวแปรอื่นเข้ามาสอดแทรก และจะผูกโยงไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนตัวผู้นำ หรือก็คือนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ ตนว่าตามหลักการไม่ได้คิดอะไรเอาเอง หรือรักหรือเกลียด ซึ่งตนนั้นก็เคยพยากรณ์ไว้ตั้งแต่วันแรกที่นางสาวแพทองธารชินวัตรขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคือเต็มที่ 6 เดือน หรืออย่างมากสุด 9 เดือน ซึ่งใกล้เคียงเพราะดาวเป็นแบบนั้น ส่วนผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนถัดไปนั้น ตนมองว่าน่าจะเป็นคนใหม่ไปเลย ไม่ใช่คนเดิมที่เคยเป็นมาแล้ว แต่หากถามว่าเป็นคนใหม่แล้ว จะเป็นที่พึ่งของคนทั้งประเทศได้หรือไม่ ต้องเข้าใจว่าการเป็นนายกอำนาจเยอะ มองตรงไหนก็เกี่ยวกับนายกไปหมด ดังนั้น คนใหม่ที่จะมานอกจากจะมีความรู้ประสบการณ์และเครือข่ายความสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆที่ดีแล้ว ยังต้องมีดวงชะตาที่เป็นคุณต่อบ้านเมืองด้วย ทั้งนี้หากดูเรื่องความเหมาะสมก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงการเมือง และหากจะให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้น ก็น่าจะเป็นคนที่มีรายชื่อต่อจากพรรคเพื่อไทยก็ได้อาทิ มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แต่ต้องบอกว่าตนนั้นไม่รู้จักกับนายอนุทินเป็นการส่วนตัว เป็นการมองจากดวงดาวและดวงชะตาของคน ซึ่งอนุทินดวงดีและมีแววเป็นนายก